คุณรู้หรือไม่เคลือบเซรามิกอย่างไรให้รถใหม่ป้ายแดงสวยกว่ารถใหม่ป้ายแดงทั่วๆไป ชมคลิปนี้กันครับ อย่างเจ้าคันนี้ครับ ฉางอัน Deepal เอส เซเว่น เข้ามารับบริการตัวท็อปสุดของที่ร้านครับ โปรแกรมที่ขายดีอีกหนึ่งโปรแกรมเช่นเดียวกัน เคลือบเซรามิก Premium Super Resin สิบ เอช มาพร้อมงานขัดปรับสภาพผิวเต็มระบบครับ ขัดปรับผิวส้มให้รถเงาใสเป็นกระจก หรือที่รู้จักกันก็คือ Mirror Finish เมื่อสีรถเงางามขีดสุดปกป้องด้วยน้ำยา Premium Super Resin สิบ เอช มาพร้อมนวัตกรรม Self Healing Effect รักษาริ้วรอยได้ด้วยตัวเองเมื่อเจอความร้อนครับ นอกจากภายนอกเราจะพรีเมียมให้แล้ว ภายในก็เช่นเดียวกันครับ เราก็เคลือบภายในแบบพรีเมียมให้ เคลือบเครื่องหนังพลาสติกดำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ แผงประตู คอนโซลกลาง คอนโซลหน้า เราเคลือบให้ทั้งหมดครับ เพื่อปกป้องรอยคราบสกปรกต่างๆ อย่างเช่น คราบ บี บี คราบครีมกันแดดของคุณผู้หญิง อันเนี้ยทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น เหมาะมากๆครับ กับงานละเอียดละออให้ความใส่ใจพรีเมียมอย่างนี้ Albatrosทั้งสองสาขาพร้อมให้บริการครับ กรุงเทพ รัชดา ลาดพร้าว แปดสิบ แยก ยี่สิบสอง นนทบุรี ซอยวัดลาดประดุกครับ และติดตามชมกันครับว่าคลิปหน้าผมจะนำนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ มาดูแลสีรถหรือรถรุ่นไหน ฝากติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ